กระแสไหนเหรอคะก็แก่สปอร์ตค่ะ
กังนัมสไตล์เออจริงๆฮอตมาก ตอนนี้มีแต่คนพูดถึงทั่วโลก ใช่ค่ะ
ทุกคนเต้นได้ครับ
กระแสที่มาแรงที่สุดปีนี้กังนัมสไตล์ครับ เพราะว่าท่าขี่ม้าเป็นท่าที่หลายคนชื่นชอบครับ ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหนยิ่งโตมายิ่งชอบใหญ่เลยท่าท่าเต้นเต้นสนุกด้วย แล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่ถามว่าทุกวันนี้คนเครียดไหมเครียดนะ แต่พอเจอกังนัมสไตล์เข้าไปหายเครียด
ปีนี้ก็ต้องแรงเงาสิคะ เพราะว่าเป็นละครที่สนุกแล้วก็มีคนติดตามเยอะแล้วเราก็ดูด้วยดูแล้วก็สนุก
ปีนี้เหรอคะ น่าจะแรงเงาเลยตอนนี้แรงมาก หลายคนที่ไม่เคยดูละครต้องมาดูละครไทยเลย พอเรามาเราเห็นผอนี่ชัดเลย <laughs> เรียกผอเลย ตอนแรกพูดบอกผอน้องๆบอกด้วยว่าผอที่ทำงานของเรามองหาใหญ่เลยผมใช่ผอนี่ <laughs> แรงเงา
จริงๆแล้วมันก็มีหลายกระแสนะแต่ว่าแต่ว่าที่เห็น fever กันในหมู่เพื่อนๆน้องๆคงจะเป็นละครเรื่องป่าหนังเสือมากกว่าเพราะว่าเห็นเอาหน้ากากมาส่งมาใส่กันลง Instragram กันให้มากมายนะฮะคงจะเป็นกระแสนี้มากกว่าที่ผมเห็นแล้วผมเออน่ารักดีอะไรเงี้ย
มันก็ต้องเป็นแรงเงาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าผอมาแรงแล้วก็มุนินกับมุตาเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ในใจผมจริงๆก็คือกระแสของป๋าไซนั่นเองกังนัมสไตล์แน่นอนมาแรงแบบว่าทะลุพุ่งพรวดแล้วก็ติดลมบนจนแบบไม่รู้ว่ามันจะตกเมื่อไหร่ด้วยซ้ำครับแล้วก็เป็นกระแสของเพลงเกาหลีที่พอไปอ่านเนื้อเรื่องเนื้อหาของความหมายเพลงเนี่ยมันมีความหมายที่เสียดสีสะท้อนสังคมของเขาด้วยเลยเรียกว่าโดนใจผมเข้าไปเต็มๆเลยทีเดียว